ลุ้นการ์ดนักเตะบวก แปด และผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม กับกิจกรรมใหม่ที่จะทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กับค่าพลัง โอ วี อาร์ เต็มพิกัด เล่นสนุกลุ้นมันที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย หมวกกันน็อกสุดเท่จาก เอ็น เอช เค มาพร้อมชิวใสแว่น สอง ชั้น ป้องกัน ยู วี และรอยขีดข่วน วัสดุเปลือกหมวก เอ บี เอส แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม และระบบล็อกสไตล์นักแข่ง ดี ดี Ring มาตรฐานระดับอินเตอร์รองรับการติดตั้งบลูทูธด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ด้านล่าง รับฟรีเสื้อพร้อมกระเป๋า สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับแมนยูไนเต็ดปิดดีลมาเซล ซาบิเชอร์ด้วยสัญญายืมตัว ไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใดครับ แบบหล่อๆเป็นดีลที่ เก้า ของเอริกเทนฮากนับตั้งแต่เข้ามาคุมแมนยูไนเต็ด และเป็นดีลที่ สาม ในตลาดเดือนมกราคมนี้ครับ ต่อจากแจ็คบัตแลนด์และวอลเบคฮอสในช่วงก่อนหน้านี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนประกาศยืนยัน here we go ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้าเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย ยูไนเต็ดใช้เวลาพูดคุยในดีลนี้ไม่นานครับ ประมาณ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น จากข่าวที่ออกมาประมาณ สองทุ่มตรง ทุกสื่อยืนยันตรงกันว่าเอริกเทนฮากต้องการยกระดับทีมในแผงแดนกลาง คริสเตียน เอริคเซ่นบาดเจ็บไปในเกมชนะเรดดิ้ง และก็ต้องพักถึงเดือนเมษายนหรือต้นเดือนพฤษภาคมครับ เอริกเทนฮากผิดหวังมากๆจากบทสัมภาษณ์กับอาการบาดเจ็บในหนนี้ไซมอนโซนยืนยันว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างเทนฮากกับบาเยิร์นมิวนิกมีส่วนทำให้ดีลนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี เพราะเขาเคยคุมบาเยิร์นชุด สอง ตอนที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาคุมชุดใหญ่ มาเซล ซาบิเซอร์เดินทางออกจากมิวนิกที่ประเทศเยอรมันในช่วงตีหนึ่งตามเวลาบ้านเราครับถึงแมนเชสเตอร์ประมาณตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งการประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสร และรูปชูเสื้อน่าจะตามมาอีกไม่นานนี้ มาทำความรู้จักมาเซล ซาบิเซอร์ครับอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวออสเตรีย มิดฟิลด์ตัวกลางคือตำแหน่งของเขาครับ จุดเด่นคือการออกบอลได้หลากหลายและจ่ายบอลทะลุแนวรับได้ดี ยิงไกลได้ยอดเยี่ยมมากๆในทุกๆพื้นที่ครับ และนี่ถือเป็นจุดเด่นของเขาที่หลายคนโปรดปราน เขาเล่นได้ทั้งสองเท้าแบบอิสระ อยู่แต่ต้องการคนที่จะเข้ามาทำลายกำแพงคู่แข่งในการเล่นลายต่ำ ซึ่งคริสเตียน เอริคเซ่นช่วยทีมได้เยอะมากๆในช่วงก่อนหน้า ซาบิเซอร์จ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษได้ในระดับ ศูนย์จุดเก้าห้า ต่อเกม ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควร และจะนำไอเดียความคิดสร้างสรรค์มาสู่แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีนักเตะอย่างแรชฟอร์ด บรูโน่ อันโตนี และเวคฮอสอยู่ในแดนบน นอกจากนี้ข้อมูลจากต่างประเทศบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ทำงานหนักมากๆ วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมดครับ อยู่ไปทั่วสนาม เรื่องของการเลี้ยงบอลกับความสามารถเฉพาะตัวก็อยู่ในระดับที่ไว้ใจได้ ซาบิเซอร์จะมีอิสระในการเติมเกมขึ้นมาโดยมีพี่คาเซมิโร่เป็นนักเตะที่คุมแดนกลางเอาไว้ และยังสามารถลงมาเล่นเกมรับได้ด้วย อีกอย่างที่เขาจะเข้ามาช่วยทีมคือการเคลื่อนที่และเก็บบอลในแดนกลาง เวลาขึงเกมเข้าใส่ ซึ่งเทนฮากมองว่าซาบิเซอร์มีจุดนั้น บทวิเคราะห์บอกว่าเขาเป็นนักเตะที่มันสมองยอดเยี่ยมครับ pressing ได้ดีด้วย ไอ คิว ฟุตบอลเป็นเลิศ และก็เป็นสิ่งที่เทนฮากต้องการในแผงมิดฟิลด์ของตัวเอง ส่วนการเข้าปะทะในเกมรับนั้นเขาเป็นผู้เล่นที่ดุดันไม่ยอมใครง่ายๆในการดวลกับคู่ต่อสู้ ประสบการณ์ที่ซาบิเซอร์มีจะเข้ามาช่วยยูไนเต็ดที่กำลังลุ้น สี่ รายการอยู่ในซีซั่นนี้ไซมอนโซนมองว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในช่วงเวลาสำคัญ ทั้งการเข้ากับสไตล์การเล่นของทีม นิสัยส่วนตัวของซาบิเซอร์ โอกาสที่เปิดขึ้นในวันสุดท้าย และเป็นดีลเร่งด่วนที่ไม่ได้มีเวลามากนัก นักข่าวทุกคนยืนยันว่าซาบิเชอร์พูดคุยกับเอริกเทนฮากแล้ว และเขาต้องการเห็นตัวเองในสีเสื้อปีศาจแดงพร้อมกับเดินหน้าไปด้วยกันกับสโมสรใหม่ กับโปรเจกต์การสร้างทีมผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้น และขายวิญญาณให้กับปีศาจแดงในที่สุด กองกลางที่จะเข้ามาช่วยพวกเราในช่วงเวลาสำคัญ แต่ยิ่งไปกว่านั้น ทีมได้ยกระดับแผงมิดฟิลด์ให้แฟนๆได้อุ่นใจ มาเซล ซาบิเซอร์ กองกลางคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ